สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการเข้าหัวสายแลนนะครับผมนะครับที่เป็นแจ็ค อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมนะครับคือเนื่องจากว่าผมเนี่ย มีการที่ เหมือนกับจัดระบบคอมพิวเตอร์ภายในบ้านหรือว่าที่ทำงานนะครับแล้วทีเนี้ยปัญหาที่เจอคือเวลาเราซื้อสายมาเนี่ยแล้วมันยาวเกินไปครับบางทีกะไม่ถูกยาวเกินสั้นเกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็เกิดปัญหาในการใช้งานที่มันแบบ fitting ที่มันไม่พอดีหรือว่าไม่เพียงพอนะครับผมผมก็เลย ซื้อเจ้าตัวหัวนะครับมาเข้าเองนะแล้วก็สายนะครับที่ยังไม่เข้าหัวแบบนี้นะนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าหัวกันดูนะครับแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับผมนะครับ ยังไงผมก็ครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามช anel ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวขออธิบายเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับการเข้าสายแลนไปใช้งานเนี่ยจะมีหลักๆอยู่นะที่ผมอ่านเจอแล้วก็ได้ใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็ได้พบเจอแบบเป็นประสบการณ์นะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับผมนะครับคือแบบแรกเนี่ยต่อระหว่างเอ่อเราเตอร์มาคอมนะครับ แล้วก็จากคอมไปเราเตอร์หรือว่าจากอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์นะเราจะต่อแบบสายตรงนะครับผมนะครับหรือว่าจะต่อแบบ Type A นะครับจริงๆแล้วการต่อแบบ Type A แบบเนี้ยคือเราต่อสองฝั่งหรือว่าสองหัวเนี่ยให้เป็นสีเดียวกันหรือว่าเหมือนกันแค่นั้นก็จะใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะต่อให้มันได้มาตรฐานเหมือนที่แบบสากลและโลกเขาต่อกันอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับก็ให้ต่อเรียงสีตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะครับนะครับเส้นแรกนะจะอยู่ทาง ซ้ายมือนะครับซ้ายมือเนี่ยจะเป็นขาวเขียวนะครับแล้วก็เส้นที่สองจะเป็นสีเขียวนะครับเส้นที่สามจะเป็นขาวส้มนะครับเส้นที่สี่จะเป็นสีฟ้านะครับเส้นที่ห้าจะเป็นขาวฟ้าแล้วก็เส้นที่หกจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็เส้นที่เจ็ดจะเป็นขาวแดงหรือว่าขาวน้ำตาลนะครับเส้นที่แปดก็จะเป็นขาวน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมจะมีทั้งหมดแปดเส้นเรียงคู่แบบนี้นะครับอันนี้เรียกว่าแบบ Type A นะให้เราเข้าแบบเนี้ยทั้งสองฝั่งนะครับผมนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับก็คือต่อจากคอมพิวเตอร์ไปหาคอมพิวเตอร์ด้วยกันเองนะครับแบบแบบเนี้ยเราต้องต่อแบบสาย cross นะครับผมนะครับสาย cross ก็คือเราจะไขว้สายนะครับ โอเคครับการต่อสายแบบ cross นะครับเราต้องต่อสาย ฝั่งหนึ่งนะครับให้เป็นแบบ A นะครับแล้วฝั่งหนึ่งให้เป็นแบบ B นะครับผมโดยฝั่ง A เนี่ยเราจะเรียงเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นขาวเขียวเขียวขาวส้มฟ้าแล้วก็ขาวฟ้าส้มนะครับแล้วก็ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับผมนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะต้องไขว้สายนะครับโดยการที่เราเอาขาวส้มนะครับมาไว้เส้นที่หนึ่งนะก็คือเป็นเดี๋ยวผมจะเรียงสีให้ฟังนะครับสายที่หนึ่งนะครับจะเป็นขาวส้มแล้วก็ส้มนะครับสายที่สามจะเป็นขาวเขียวแล้วก็ฟ้าสายที่สี่จะเป็นขาวฟ้าแล้วก็เขียวสายที่เจ็ดนะครับจะเป็นขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับผมจะสังเกตได้ว่านะครับ สายเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะครับจะสลับกันนะครับจากสีเขียวเนี่ยเป็นสีส้มนะครับแล้วก็เส้นที่สามเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีขาวส้มเป็นสีขาวเขียวนะครับก็คือพูดง่ายๆเหมือนกับเขาไขว้สายแค่สองลายนี้นะครับ เขียวกับส้มเนี่ยมาไขว้กันนะครับนะครับการต่อลักษณะนี้เรียกว่าการต่อแบบ crossover cable นะครับก็คือเอาไว้ใช้ระหว่างคอมกับคอมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเคสอันเนี้ยที่ผมจะใช้งานเนี่ยผมจะเอาไปต่อกับเราเตอร์เข้าคอมนะเพราะฉะนั้นผมจะต่อแบบสายตรงนะครับต่อแบบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต่อแบบตรงนะครับหรือว่าต่อแบบ มาตรฐาน ที ห้าหกแปด เอ นั่นเองนะครับทั้งสองฝั่งเราจะต่อเหมือนกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม วิธีการเข้าสายกันดีกว่านะครับผมนะครับก็ขั้นแรกเลยนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะก็จะมีคีมเข้าสายอันนี้ผมใช้มานานละน่าจะเป็นสิบปีได้แล้วนะครับแบบเก่าเมื่อก่อนเนี่ย ตัวเจ้าหัวเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไว้เข้าสายแบบนี้นะเสียบเข้าไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็บีบปุ๊บมันก็จะกดตัวทองเหลืองตรงนี้ครับทองเหลืองตรงนี้นะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมทองเหลืองตรงเนี้ยเข้าไปกดสายนะครับผมนะครับสายที่ผมใช้จะเป็นสาย Cat ห้า Cat ห้า กับ Cat ห้า อี เนี่ยคือจะเหมือนกันนะครับผมวิธีการเข้าก็จะเหมือนกันหัวที่ใช้ก็จะเหมือนกันนะครับยกเว้นว่าพี่ๆท่านไหนเอาไปเข้าหัว Cat หกนะครับ Cat หกเนี่ยความโตของสายจะเยอะกว่านะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะเลือกแจ็ค อาร์ เจ สี่สิบห้า มาใช้เราก็ต้องเลือกชนิดที่เป็น Cat หกนะเพราะว่าสายความโตก็จะเยอะกว่าแล้วการที่เขาเรียงสายตรงเนี้ยนะครับเขาจะเรียงแบบสลับฟันปลาครับอันนี้ก็จะเป็นสายไฟเรียงกันแบบเส้นตรงนะนะครับก็จะเรียงไปเลยตามสีแปดเส้นนะครับครับส่วนสาย Cat ห้ากับ Cat หกก็จะเห็นได้ถึงความแตกต่างระหว่างสองเส้นเห็นไหมครับว่าสาย Cat ห้าเนี่ย เขาจะเรียงกันเป็นแนวเส้นตรงนะครับส่วนสาย Cat หกเนี่ยเนื่องจากว่ามีความโตขึ้นมานะครับเขาเลยต้องเรียงแบบสลับฟันปลาตามรูปเลยนะที่ผมขึ้นมาให้ดูตามนี้นะครับผมนะครับโอเคโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อนะครับผมในส่วนของคีมนะคีมแบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันอันนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับอ่ะในกรณีที่เราใช้หัวแบบทะลุนะทะลุในที่นี้คือสายเนี่ยครับตัวนี้เวลาเราเสียบสายเข้าไปมันจะไม่ทะลุออกมาข้างนอกนะครับเราใช้แบบนี้ก็ได้ครับนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราใช้ ตัว แจ็ค อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่เป็นแบบสายทะลุออกมานะครับผมเราก็ต้องใช้คีมตัดที่มีใบมีดแบบนี้นะนะครับมันจะมีใบมีดอยู่ข้างนอกตรงนี้นะครับก็คือเวลาที่เราตัดเสร็จเขาจะตัดสายที่มันเกินออกมาด้วยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนไม่มีก็สามารถใช้ใช้รุ่นเก่าแบบนี้ก็ได้นะนะครับผมเนี่ยใช้คีมรุ่นเก่าแบบนี้ก็ได้นะครับพอตัดเสร็จแล้วก็เอาคัตเตอร์นะครับมาไล่ตัดสายออกก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับโอเคล่ะก็วิธีการแรกนะครับเราก็ต้องปอกสายก่อนนะครับครับตัวคีมนะครับ ก่อนที่เราจะปอกสายนะครับเราควรจะตัดนะครับให้มันเสมอก่อนนะนิดนึงนะครับเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะจะเป็นที่ตัดพอตัดเสร็จสายก็จะขาดออกมาแบบนี้นะครับต่อมานะครับก็เราก็จะมาปอกสายนะครับเดี๋ยวเราจะปอกสายนะครับ นะครับแค่นี้นะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ แต่ตัวคีมเวลาเราปอกเราอย่าไปกดให้มันหนักมือมากนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะกิน มันจะกินตัว สายไฟนะครับ ตรงนี้นะต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะครับ ทีนี้พอเราปอกมาได้แล้วเราก็ต้องแยกสีนะครับเขาจะเขาจะมัดมาอยู่เป็นคู่แบบนี้นะเราก็แยกออกมาก่อนนะครับ นะครับ เป็นน้ำตาลขาวฟ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียงสีตามมาตรฐานที่เราต้องการใช้นะครับ ผมนะครับโอเคครับเราก็จะมาเริ่มแยกสีนะครับ เริ่มจากขาที่หนึ่งขาที่สองนะครับ ผมจะเป็นขาวเขียวกับเขียวนะนี่ครับก็คือคู่นี้นะครับ คู่ที่สองนะครับ เส้นที่สามนะโทษทีนะครับ เส้นที่สามนะครับ จะเป็นสีขาวส้มนะครับ นี่ขาวส้มก็คือเส้นนี้นะครับ ขาวส้มนะก็คือเส้นนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสีฟ้านะแล้วก็ออกมานะครับ เนี่ยนะเราก็ออกมาสีฟ้า ฟ้าแล้วก็ขาวฟ้าแล้วค่อยไปส้มเนาะนี่อย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็ขาวน้ำตาลแล้วก็แดงขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็จับสายขี้หน่อยนะ หรือว่าถ้ามันสั้นไปเราก็ดึงนิดนึงให้มันออกมานะครับ แล้วก็จับสายรีดให้มันตรงนะครับโอเค ตอนนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ สีก็ตามนี้เลยแล้วเราก็ตัดให้มันตรงนะครับ ตัดให้มัน เท่ากันนะครับ แบบนี้เนาะนี่ครับ ตอนนี้สีที่เราได้มาก็จะตามนี้เลยนะนี่ครับ จะตามรูปเลยก็คือเป็นขาวเขียวเขียวขาวส้มฟ้า แล้วก็ขาวฟ้าส้ม แล้วก็ขาวน้ำตาลน้ำตาลตามนี้นะครับ ผมนะครับ ต่อมาเราก็เอาตัว ขั้วมันนะครับ มาใส่นะ ก็คือเอียงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะ นะครับ ให้ตรงช่องแค่นั้นเองนะครับ อ่ะโทษทีนะครับก่อนอื่นลืมครับ เราต้องใส่นี่ก่อนนะโอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่ตัว เอ่อกันสายนะครับ ผมไว้แล้วนะด้านด้านหลังนะเราต้องใส่ก่อนนะครับ จริงๆอันนี้ผมลืมนะขอโทษทีนะครับ ใส่ตัวปอกนะครับกันตัวสายหักกันตัวเขี้ยวตรงนี้หักนะครับ ผมนะครับ เราก็เลยต้องใส่ตัวนี้กันไว้ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าเวลาเราถอดเข้าถอดออกบางทีเนี่ยไปไปเกี่ยว เกี่ยว โต๊ะเกี่ยวขอบโต๊ะอะไรแล้วมันหักนะครับ ผมนะครับ ก็ใส่ตัวนี้นะครับ ยางกันตัวแจ็คอันเนี้ยใส่ไว้ก่อนหนึ่งอันนะ ก็เช็คสีอีกรอบนะครับ ผมนะครับ นะครับ สีตรงปุ๊บเราก็เอาเนี้ยไปเสียบนะ เสียบเข้าไปนะครับ โดยหงายแจ็คขึ้นแบบนี้นะ พอเสียบเข้าไปมันจะมีล็อกอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็ดันให้สุดเลยนะครับ นะครับ ดันให้สุดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มองตรงนี้ก็ได้ครับ สายไฟมันจะมาชนนะครับ มันจะเห็นสายไฟอยู่เลยนะครับ ผมนะครับ แล้วก็พลิกดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างซ้ายขวาหน้าหลังให้ดีนะครับ ว่าสายไฟมันเข้าเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ พอเข้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาคีมนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใช้รุ่นเก่าก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็บีบได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ พอเราบีบปุ๊บเข้าไปปุ๊บตัวสายนะครับเขาก็จะเข้าไปหนีบกันเรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะนะครับจะเห็นได้ว่าตัวทองแดงเนี่ยมันจะมาชนกับตัว ด้านด้านขอบพลาสติกพอดีนะครับแต่อันนี้แจ็คของผมเป็นแบบไม่ทะลุนะมันเลยมันเลยไม่เลยออกมานะครับผมนะครับนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าอีกข้างหนึ่งนะพอเข้าเสร็จนะครับแล้วก็แจ็คสีดำที่เราใส่เข้าไปตอนแรกเนี่ยที่กันตัวขามันหักเนี่ย นะครับดันกลับมาเหมือนเดิมนะมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยเวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วก็บีบได้เวลาเราดึงสายไปไหนมันก็ไม่ติดนะครับเพราะมียางกันอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่ง ครับอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งนะเราก็ปอกสายเสร็จแล้วเราก็เอาตัวบูทแลนนะครับหรือว่าปอกหุ้มสายแลนใส่เข้าไปก่อนนะครับผมนะครับจากนั้นก็จากการขี้สายมาเรียงสีนะครับเริ่มจากคู่เขียวก่อนนะ คู่เขียวก็คือตัวนี้นะ ก็พลิกไปพลิกมานะเนี่ยครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับรีดให้มันตรงนะครับ นะครับตอนนี้มันยังไม่เท่ากันเราก็ตัดนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดออกอยู่แล้ว ใส่ปลอกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะนะครับดันเข้าไปให้สุดนะจนเราเห็นทอง ขั้วข้างในครับมันมาชนกับตัวขอบของพลาสติกนะนะครับ แล้วก็ใช้ ตัว ย้ำสายได้เลยนะครับนะครับแบบนี้เนาะ นะครับแบบนี้ นะครับย้ำสายเข้าไปได้เลย โอเค นะครับแค่นี้ นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่หลุดแล้วครับเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก็เอาตัวฉนวนหรือว่าปลอกหุ้มหัวใส่เข้าไปแบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คสายกันดูนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับวิธีวัดนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีเครื่องมือนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่มีมิเตอร์อยู่แล้วนะครับก็ให้เอามิเตอร์นะมาวัดทีละขานะครับจากสองฝั่งแบบนี้นะก็คือขาหนึ่งไปขาหนึ่งขาสองไปขาสองนะครับขาสามไปขาสามแล้วดูว่าไฟเนี่ยมาเลี้ยงทุกเส้นหรือเปล่าครับอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายเลยนะครับก็คือมีเครื่องมือตัวนี้นะนะครับเอามาวัดนะครับก็คือเสียบ ปลายสายทั้งสองเส้นนะเข้าไปที่ตัวเครื่องมือทั้งสองนะครับผมทั้งตัวรีโมทแล้วก็ตัว master นะครับนะครับแล้วเราก็เปิดนะ on ปุ๊บแล้วเราสังเกตไฟครับ นะครับไฟครับมันต้องเรียงมันต้องเรียงอย่างนี้ครับ ติดแบบนี้ครบหมดนะก็คือหนึ่งมาหนึ่งนะครับเนี่ยเขาเช็คสองมาสอง สามมาสาม สี่มาสี่ ห้ามาห้า หกมาหก เจ็ดมาเจ็ด แปดมาแปดนะครับ อันนี้คือผ่านแล้วนะครับสามารถใช้งานได้หมดแล้วนะครับผมนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยวิธีเข้าสายก็ง่ายมากเลยนะครับผมนะครับก็ลองดูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาข้อมูลในส่วนของการเข้าสายแลนแบบนี้อยู่นะครับผมนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนก็แล้วแต่ที่กำลังแบบหาข้อมูลวิธีการเข้าสายแบบนี้อยู่นะนะครับก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ